สหัสเนตเทวินโท
ครับก็สวัสดีพี่น้องครับ ช่วงนี้ใน ชุมชนหรือว่าในวัดของ อาจารย์พระเลาะ มีพิธีเบิก พระเนตรของ พระพุทธรูปที่เอาขึ้นสู่ ประตูโขงในเช้านี้เนาะ ฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็เอาอ้อเนาะบ่หลายปานใด หลวงพ่อ
เอาว่างไว้เอาอันสองมาบานสองใบเด้อ
เจ้าอาวาส เพิ่น
เอามาเนี่ยมาพยาบาลมานำ
เบิกพระเนตรพระ
สหัสเนตโตเทวินโทวิโสทยิ
ทั้ง
สหัสเนตโตเทวินโทวิโสทยิ
ห้าพระองค์ที่ได้เอาขึ้น ประดิษฐานไว้ที่
สหัสเนตโตเทวินโททิปจักขุวิโสทยิสหัสเนตโต
ประตูโขงของเฮานี่ล่ะในช่วงนี้ก็เลยมีการ
โสทยิ สหัสเนตโตเทวินโททิปจักขุวิโสทยิเอาว่าที่เอาสามใบมาบัดนี้ทาง
หลวงพ่อ
เนี่ยเบิ่งหลายองค์เนาะก็เลยเสียหลายอย่าง
พระคุณเจ้าเพิ่น
สาธุสหัสเนตโตเทวินโตทิปจักขุวิโสทยิสหัสเนตโตเทวินโตทิปจักขุ
ครับในช่วงนี้คือการเบิก พระเนตรของพระเจ้าทั้งห้าพระองค์เนาะ
โสทยิ สหัสเนตโตเทวินโตทิปจักขุวิโสทยิสหัสเนตโตเทวินโตทิปจักขุวิโสทยิ
เป็น รอบที่สาม ในการที่
สหัสเนตโตเทวินโตทิปจักขุวิโส
เบิกพระเนตรเพื่อ ที่อาราธนา
ทยิเอาว่างไว้บาทนี้
นิมนต์ พระพุทธรูปทั้งห้าพระองค์ขึ้นสู่แทนตั้งแต่
เอา พยาบาลผู้ใดเนี่ยมาขึ้นสายที่บาทเนี่ย ขึ้นสาย
ใน
ต้องพอ
ช่วงนี้เนาะพี่น้องเฮา
จมมาได้พญายใจบาทนี่
ครับในช่วงนี้พระคุณเจ้ากำลังสิสวดชยันโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อที่เป็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การเจริญ เป็นสิริมงคล แก่พิธี
ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโมกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุภาคาตังสุหิตังสุขโนสุมโหโตตสุเยขังธรรมจาริสุขตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินัง
พระเจ้าทั้งห้าพระองค์ ก็จะได้เอาขึ้นไปประดิษฐานณสถานที่
มโนกรรมังปณิกิเตปตากินาปตากินานิกัตวานลพันตเต
ซุ้มประตูโขงที่ ได้ จัด ไว้ เทิงๆเนาะพี่น้องเฮา
ปตากิเนยันตวะโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัต
ครับได้นิมนต์หลวงพ่อเพิ่น
โนเอวังตวังวิจโยโห
สวดชยันโต เป็นไปแล้วพวก
หิตยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเก
เสวนามา แล้วก็มีพี่น้องมาร่วมพิธี
เสปทวิโภคะเล
ครับวันนี้เฮ็ดบ่หลายเนาะ
อภิเสเจสัพพพุทธานังอัตต
ก็พี่น้องก็สิมีหลาย
ปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ
แต่นี่ก็บ่ได้บอกพี่น้องก็เลยมี บ่อะไร
หิตังสุขโน สุมหวโตตสุจิทังปัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลปันตเตปทาคิเน
ครับนี่จักหน่อยวันๆที่ผ่านมา ทางทีมสร้างอีก ช่วงหนึ่งก็เจ้าภาพเก่าละพี่น้อง เพิ่นสิ สร้าง กำแพงหัว วัดใหม่กำแพงวัดหัววัดใหม่จังซั่นก็เลยเอา อันเก่าออกไป ใช้แมคโครมาช่วยภารกิจ เปลี่ยนเอิดเติดละพี่น้อง กับเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ก็คือเจทุกตาพะยอม คือเข้า ก็พิธีย่อมๆในการเบิกพระเนตรที่ได้อาราธนา นิมนต์ พระพุทธรูป ทั้งห้า องค์ขึ้นสู่ สถานที่ ที่ได้กำหนดไว้เนาะ ในช่วงนี้ทาง กำแพง ว่าจะเป็นทางซึ่ง กำแพง วัดก็สิได้ เฮ็ดต่อไป สร้างต่อไปในมื้อข้างหน้าสำหรับมื้อนี้ กำแพงเฮา กำแพงวัดเก่าก็เป็นว่าเรียบร้อย ไปกับอากาศ ไปกับกาลเวลา เจ้าภาพที่สร้างให้ใหม่ ดีกว่าเก่า ครับเป็นหยังครับพี่น้องอยู่ทาง นอกก็เบิ่งต่อไป ว่ากำแพง วัดของเฮา พร้อมด้วยประตูโค้งที่ออกมา อย่างสวยงามแบบใด ก็ยังจะเบิ่งเนาะพี่น้องเฮา
กาตังวัลลังกังวิสงลักนังกโลมะโอกาสบันเตภะคะวาอัมเมหิกันโดดเยหินานาตกาเล
ครับช่วงนี้ก็คือพระโฮมเนาะ อาราธนานิมนต์พระขึ้นแทนว่า
เสกัตตวากะลุกัตตว
กำลังใส่
ธรรมภควันตังรัตนัตยะตังคาตังวันลังตังอโลหิตุอาราธนังกะโลมาจบแล้วพี่น้อง
อาราธนาพระคุณ พระพุทธรูปของเราคนสู่แทนที่ได้กำหนดไว้เนาะพี่น้อง
บ้านนี้ก็เอาขึ้นได้
ครับในคลิปนี้ก็
ก็เจ้าภาพมีหยัง
ไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณครับ
บ่ มีหยังกัน
พี่น้องหลายๆที่เบิ่ง
บ้านนี้ก็แม่กรมก็หาขันหา
ติดตาม
ศาสนาหินเด้อ
เจ้าภาพ
ที่ได้รับศีล อยู่ดอกถวายท่านข้าถวายท่านเพราะว่าคนนี้ของ ตอนนี้เร็ววะ โอเค แล้ว
ครับพิธีก็เป็นว่าเรียบร้อยต่อไปก็เป็นอันว่าสิได้ นิมนต์ พระ พุทธัง หา
แล้วเด้อไม่ออกก็ไป
พระองค์ ขึ้นสู่แท่น